You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีแลกเปลี่ยนทัศนะของเรานะครับ เอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียด แล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเอ่อแน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้มีแง่มุมที่ซับซ้อน แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเยอะมากนะคะ การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพยายามอ้างอิงจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งเอ่อรายงานเรื่องความเสียหายทางเศรษฐกิจล่าสุด บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับบทบาทของเงินบาทในพื้นที่ขัดแย้งนะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่าทีหรือว่านโยบายของทางรัฐบาลไทยต่อสถานการณ์นี้ด้วยค่ะ
ครับผม ซึ่งคำถามสำคัญที่เราอยากจะมาชวนคิดชวนคุยกันในวันนี้ก็คือว่า ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในลักษณะไหนกันแน่ คือมันเป็นแค่วิกฤตทางเศรษฐกิจที่เอ่อสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลอย่างที่เราเห็นในข่าว หรือว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยสถานการณ์นี้มันกลับกำลังเผยให้เราเห็นถึงโอกาส หรืออาจจะเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์บางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองผ่านเอ่ออำนาจของเงินบาทที่ดูเหมือนจะเด่นชัดขึ้นมามากเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ในการสนทนาของเราวันนี้ดิฉันคงจะขออนุญาตนำเสนอภาพของผลกระทบแล้วก็ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าค่อนข้างรุนแรงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเรากำลังเผชิญหน้าโดยตรงอยู่เลยค่ะ
ครับ ส่วนผมก็จะลองนำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ คือภาพของเอ่ออำนาจทางเศรษฐกิจความแข็งแกร่งของเงินบาทที่มันเหมือนจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาจากสถานการณ์นี้นะครับ ซึ่งบางทีอาจจะมองได้ว่าเป็นความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่เราอาจจะไม่ควรมองข้ามไปซะทีเดียว
ได้ค่ะ งั้นดิฉันขอเริ่มต้นจากภาพความเสียหายทางเศรษฐกิจก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างจับต้องได้ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ ข้อมูลจากทางกรุงไทยคอมพาสนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยเขาประเมินว่ามูลค่าความเสียหายโดยรวมนะคะ ที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยน่าจะสูงถึงอย่างน้อยนะคะ หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากจริงๆ
โหหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านต่อเดือนนี่ เอ่อถือว่ากระทบหนักจริงๆนะครับ แล้วก็ที่เห็นผลได้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของการค้าชายแดนใช่ไหมครับ การที่ต้องมีการปิดด่านสำคัญไปถึง ห้า แห่ง โดยเฉพาะอย่างที่รู้กันคือ ด่านอรัญญประเทศที่สระแก้ว ซึ่งปกติเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยของการค้าเนี่ยเอ่อทำให้มูลค่าการค้าชายแดนโดยรวมๆเนี่ยหายไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราลองดูในรายละเอียดลึกลงไปอีกนะคะ จะเห็นว่าฝั่งส่งออกของเราเนี่ยเสียหายหนักมาก ประมาณ หมื่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อเดือนค่ะ กลุ่มสินค้าที่กระทบหลักๆ ก็คือพวกเครื่องดื่มนะคะ ส่วนประกอบรถจักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ ส่วนฝั่งนำเข้าก็หายไปเหมือนกันค่ะ ประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทต่อเดือน สินค้าที่กระทบคือกลุ่มผักผลไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันสำปะหลัง ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบสำคัญของอุตสาหกรรมในบ้านเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ข้อมูลจากทางสภาอุตสาหกรรมหรือสธเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำภาพนี้นะครับ คือทางสธใช้คำค่อนข้างแรงเลยว่า การค้าชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ถึงขั้นเรียกว่าพังทลายนะครับ คือตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันลดลงไปกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้า แล้วก็ลดลงไปถึง ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเดียวกัน เอ่อถือว่าหนักหน่วงมากๆ
ค้าขายนะคะ ภาคการท่องเที่ยวเองก็โดนผลกระทบไปไม่น้อยเลยค่ะ มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นไว้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยค่ะ อันนี้เป็นผลมาจากทั้งเออนักท่องเที่ยวกัมพูชาเองที่ลดลงนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่อาจจะไม่กล้าเดินทางเข้าไปในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนที่มีการปะทะกันค่ะ
อืม แล้วก็ยังมีอีกมิติหนึ่งคือเรื่องความเสี่ยงด้านการลงทุนด้วยนะครับ คือเราต้องไม่ลืมว่ามีผู้ประกอบการไทยไม่น้อยนะครับ ที่เขาไปลงทุนในกัมพูชาอยู่ เอ่อมีข้อมูลว่ากว่า หนึ่งร้อย รายเลยทีเดียว มูลค่ารวมๆกันเนี่ยน่าจะเกิน ห้าหมื่น ล้านบาท โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่ม ค้าปลีกต่างๆ กลุ่มนี้นี่น่าจะได้รับผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างแน่นอนถ้าสถานการณ์มันยังยืดเยื้อยังไม่คลี่คลายลงไปนะครับ
ค่ะ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยถึงกับใช้คำว่าเศรษฐกิจชายแดนตอนนี้อยู่ในภาวะช็อกเลยนะคะ คือมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็รุนแรงจนผู้ประกอบการหลายรายอาจจะตั้งตัวกันไม่ทันจริง ๆ ค่ะ นี่ยังไม่นับรวมความเสียหายในเชิงกายภาพนะคะ อย่างเช่น พวกโรงพยาบาล สถานีอนามัย หรือว่าทรัพย์สินอื่น ๆ ที่เสียหายจากการปะทะโดยตรง ซึ่งก็มีตัวเลขประเมินอีกเกือบๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับผมก็ถ้าให้สรุปในมุมของผมก่อนนะครับ ก็คือความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันสร้างวิกฤตเศรษฐกิจชายแดนอย่างแท้จริง ผลกระทบมันรุนแรงแล้วก็กระจายไปในหลายภาคส่วนมาก ทั้งผู้ประกอบการรายย่อย รายใหญ่ แล้วก็เศรษฐกิจในระดับท้องถิ่น แล้วมันก็อาจจะลามไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยครับ
ดิฉันเห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อดิฉันอยากจะชวนมองสถานการณ์นี้จากอีกมุมหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ คือดิฉันคิดว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะสร้างความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจให้กับเราในระยะสั้น ๆ ก็ตามนะคะ แต่มันกลับกำลังทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อบททดสอบ หรือว่าเป็นกระจกสะท้อน ให้เราเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าอำนาจ หรือความแข็งแกร่งของเงินบาทไทยเราเนี่ยอย่างชัดเจนมาก ๆ ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ค่ะ
อือหือ น่าสนใจครับ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่า ไอ้อำนาจหรือความแข็งแกร่งที่ว่าเนี่ย มันแสดงออกมาในรูปแบบไหน หรือว่ามันมีนัยยะสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือมันมีบทวิเคราะห์บางส่วนนะคะ ที่เขามองว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันคล้ายๆกับเป็นแนวรบทางเศรษฐกิจ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นสงครามเงียบ ที่เงินบาทของเราเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญขึ้นมา โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะคะ คือพอการค้าขายตามปกติมันหยุดชะงักลงเพราะว่าด่านปิดเนี่ย การพึ่งพิงเงินบาทของประชาชนตามแนวชายแดนฝั่งกัมพูชา ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอย หรือว่าทำธุรกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็เหมือนกับถูกตัดขาดหรือว่าฝืดเคืองลงไปโดยปริยายเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าจากเดิมที่เงินบาทมันเป็นแค่เอ่อสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าทั่วไป มันกลับกลายเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่ไปสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อฝั่งนู้นโดยอ้อม อย่างนั้นหรือครับ
ลักษณะนั้นเลยค่ะ คือบทบาทของเงินบาทมันเปลี่ยนไปในสภาวะวิกฤตแบบนี้ แล้วก็มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เอ่อยืนยันเรื่องนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ คือมีรายงานข่าวจากพื้นที่ชายแดนหลายแหล่งที่ระบุตรงกันเลยค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ เริ่มที่จะสูญเสียความเชื่อมั่นในสกุลเงินเรียวของตัวเอง แล้วก็พยายามอย่างมากเลยค่ะ ที่จะหาแลกเงินบาทไทยเนี่ยเก็บเอาไว้แทน เพราะว่าเขามองว่าเงินบาทมันปลอดภัยกว่า หรือเป็นเหมือนกับเอ่อที่เรียกว่า safe haven นะคะ คือเป็นแหล่งพักพิงทางการเงินที่ดูมั่นคงกว่าในยามที่ไม่แน่นอนแบบนี้
ครับ ครับ แปลว่าความต้องการเงินบาทในฝั่งกัมพูชาตอนนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างนั้นสิครับ
สูงมากค่ะ สูงถึงขนาดที่มีรายงานว่าเกิดภาวะเงินบาทขาดตลาดในบางพื้นที่ชายแดนเลยทีเดียวค่ะ อันนี้คือหลักฐานที่เห็นได้ชัดเจนมาก มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจกัมพูชาเองนะคะ ที่ยังต้องพึ่งพิงเงินตราต่างประเทศค่อนข้างสูง ทั้งเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เงินบาทของเรานี่แหละค่ะ พอเจอวิกฤตความขัดแย้งซ้ำเติมเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งตอกย้ำจุดอ่อนตรงนี้มากขึ้น แล้วมันยังชี้เห็นด้วยนะคะว่าความพยายามของทางกัมพูชาในอดีต ที่จะลดการพึ่งพิงเงินบาท อย่างเช่นการเคยมีคำสั่งให้หยุดออกบิลค่าไฟฟ้าเป็นเงินบาทเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ผลอย่างที่เขาต้องการจริงๆค่ะ
อืม ผม ผมพอเข้าใจในมุมมองนั้นนะครับ แต่ก็อดไม่ได้ที่ชวนมองอีกด้านหนึ่งว่า แม้ว่าเงินบาทอาจจะดูแข็งแกร่งขึ้น หรือว่ามีความต้องการสูงขึ้น ในสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมต้นทุนที่เรากำลังจ่ายไปเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวเลขความเสียหาย หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษนะครับ แต่มันคือชีวิตจริง มันคือปากท้องของผู้ประกอบการคนไทยจำนวนมากทั้งรายเล็กรายใหญ่ ที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนักอยู่ในตอนนี้ ความเจ็บปวดตรงหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ดิฉันเข้าใจประเด็นนั้นดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมองข้ามความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่เพียงแต่คิดว่าถ้าเรามองเพียงแค่ความเสียหายในระยะสั้น ๆ อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาดการมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่า หรือว่ามิติเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญไปได้เหมือนกันค่ะ ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ หรือว่าความเชื่อมั่นในสกุลเงินบาทที่มันปรากฏขึ้นมาชัดเจนในตอนนี้เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเจรจาต่อรอง หรือว่ากำหนดทิศทางความสัมพันธ์ในอนาคตได้ การที่เราตระหนักรู้ถึงจุดแข็งตรงนี้ที่เรามีอยู่ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะ
ครับ แต่ว่าการที่เอ่อเศรษฐกิจของเรามันไปส่งผลกระทบต่อเพื่อนบ้านในลักษณะที่เหมือนเป็นการกดดันแบบนี้ แม้ว่าเราจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจโดยตรงก็ตามทีเนี่ย มันอาจจะไปสร้างความรู้สึกที่ไม่ดี หรือกลายเป็นความบาดหมางกันในระยะยาวได้นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน การพยายามแก้ปัญหาที่ต้นตอของความขัดแย้งโดยตรง น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าหรือเปล่าครับ
เอามีมีเหตุผลมากค่ะ แต่ถ้าเราลองพิจารณาถึงสถานการณ์ที่เป็นจริงนะคะเออดิฉันไม่ได้หมายความว่าเราควรจะจงใจใช้เงินบาทเป็นอาวุธนะคะ แต่มันเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นเองจากกลไกของตลาด แล้วก็ความแตกต่างของพื้นฐานทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ สิ่งสำคัญกว่าคือการที่เราต้องตระหนักรู้ถึงความได้เปรียบในเชิงโครงสร้างตรงนี้ เพื่อที่เราจะสามารถกำหนดนโยบายแล้วก็ท่าทีที่เหมาะสมได้ ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อพลังทางเศรษฐกิจที่เรามีอยู่ หรือว่าปล่อยให้สถานการณ์มันดำเนินไปโดยที่เราไม่เข้าใจพลวัตของมันเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองมาดูที่นโยบายแล้วก็ท่าทีของรัฐบาลไทยในปัจจุบันกันบ้างครับ คุณมองว่ามันสอดคล้องหรือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์นี้แค่ไหนครับ ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะให้น้ำหนักไปทางเรื่องความมั่นคงค่อนข้างมากเป็นพิเศษ
ค่ะ ในมุมมองของดิฉันนะคะ ท่าทีของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ที่ยังคงยืนยันว่าจะไม่เปิดด่านจนกว่าจะมีความชัดเจนหรือว่ามีข้อยุติในประเด็นปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็การมอบอำนาจให้ทางฝ่ายกองทัพในการตัดสินใจเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน รวมถึงการพิจารณาเรื่องการสร้างรั้วเนี่ย ดิฉันมองว่าเป็นการดำเนินนโยบายที่เอ่อค่อนข้างสอดคล้องกับการรักษาผลประโยชน์ แล้วก็ความมั่นคงของชาติในสถานการณ์เฉพาะหน้านี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีรายงานถึงการกระทำบางอย่างที่ไม่เหมาะสมจากฝั่งตรงข้าม อย่างเช่น การใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ การแสดงจุดยืนที่หนักแน่นและชัดเจนในตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ
ครับ แต่ผมก็อดกังวลไม่ได้นะครับว่า นโยบายที่ดูเหมือนจะเน้นความมั่นคงเป็นหลัก แล้วก็อาจจะดูแข็งกร้าวไปบ้างในสายตาของอีกฝ่ายเนี่ย มันจะยิ่งไปซ้ำเติมปัญหาทางเศรษฐกิจให้มันหนักหนากว่าเดิมหรือเปล่าครับ การปิดด่านไปนานๆเนี่ยมันกระทบ supply chain วัตถุดิบสำคัญอย่างมันสำปะหลังที่เราคุยกันไปตอนต้น ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมต่อเนื่องในบ้านเราเองด้วยเหมือนกัน แม้ว่าท่านนายกจะออกมาบอกว่ารัฐบาลยังคงทำหน้าที่ทางการทูตอยู่ตามก็ตามเนี่ย แต่การที่ดูเหมือนจะให้กองทัพมีอำนาจตัดสินใจหลักในพื้นที่เนี่ย มันจะทำให้การหาทางออกทางการทูตมันยากขึ้นหรือว่าช้าลงไปไหมครับ ควรต้องมีปฏิบัติการทางการทูตที่เข้มข้น แล้วก็คู่ขนานกันไปอย่างจริงจังมากขึ้นหรือเปล่าครับ
อืม ดิฉันมองว่าการมอบอำนาจให้หน่วยงานในพื้นที่ปฏิบัติการตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงโดยตรงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดสูง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลทิ้งช่องทางการทูตไปเสียทีเดียวนะคะ การที่ท่านนายกออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าจะยังไม่เจรจาจนกว่าทางกัมพูชาจะยุติการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นเรื่องล่มมนุษย์เนี่ยนั่นก็ถือเป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่ชัดเจนอย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่าทางไทยต้องการสร้างพื้นฐานของการเจรจาที่มันอยู่บนหลักการที่ถูกต้องแล้วก็เท่าเทียมกันก่อน ซึ่งดิฉันมองว่าอันนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นก็ได้ค่ะ
ครับ กลับมาที่ประเด็นเรื่องความเชื่อมั่นในสกุลเงินอีกสักหน่อยนะครับ การที่เงินบาทเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชาบางส่วน มองว่าเป็น safe haven หรือเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัยกว่าเงินเรียวเนี่ย คุณคิดว่าปรากฏการณ์นี้มันมีนัยยะสำคัญในระยะยาวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ดิฉันมองว่านี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สำคัญ แล้วก็ปฏิเสธได้ยากเลยนะคะ มันบ่งชี้ถึงความเหนือกว่าในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ แล้วก็ระดับความเชื่อมั่นที่เงินบาทไทยมีในสายตาของคนในภูมิภาคนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทาย หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความล้มเหลวของทางกัมพูชาเอง ในการสร้างเสถียรภาพ แล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับสกุลเงินเรียวของตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ แม้ว่าปรากฏการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นชัดเจนในพื้นที่ชายแดนเป็นหลักก็จริง แต่ว่ามันก็มีความสำคัญทั้งในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ในทางปฏิบัติอย่างมากค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทยในระดับภูมิภาค ที่บางทีเราอาจจะประเมินค่าต่ำเกินไปก็ได้ค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลครับ แต่ถ้าเราลองพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่ว่าไอ้ความต้องการเงินบาทที่สูงขึ้นนี้ มันอาจจะเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แล้วก็จำกัดอยู่ในวงแคบๆ แค่บริเวณชายแดนเท่านั้นแหละครับ มันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพรวมทั้งหมดของเศรษฐกิจกัมพูชา หรือความเชื่อมั่นในระยะยาวก็ได้นะครับ อีกทั้งการที่เงินบาทเกิดขาดแคลนขึ้นมาจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาอื่น ๆ ตามมาได้เหมือนกัน เช่น อาจจะเกิดตลาดมืดในการแลกเปลี่ยนเงินตรา หรือแม้กระทั่งทำให้ชาวกัมพูชาเองเข้าถึงเงินทุนหมุนเวียนได้ยากลำบากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วผลกระทบด้านลบเหล่านั้น มันก็อาจจะย้อนกลับมาส่งผลต่อเศรษฐกิจชายแดนของเราได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ดิฉันยอมรับนะคะว่ามันอาจจะมีผลกระทบด้านลบ หรือว่าปัญหาแทรกซ้อนตามมาได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าแก่นสำคัญที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่า สถานการณ์นี้เนี่ยมันได้เปิดเผยให้เห็นถึงโครงสร้างของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ที่ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ระหว่างสองประเทศ แล้วก็ความแข็งแกร่งสัมพัทธ์ของเงินบาทไทยเมื่อเทียบกับเงินเรียว การที่เราเข้าใจพลวัตหรือว่ากลไกตรงนี้อย่างถ่องแท้ต่างหากค่ะ ที่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่เราจะกำหนดนโยบายของเราต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุน หรือแม้กระทั่งการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ ค่ะ
ครับ ถ้าให้ผมสรุปในมุมมองของผมอีกครั้งนะครับ ก็คือสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนที่กำลังดำเนินอยู่นี้เนี่ยได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วง แล้วก็เป็นรูปธรรมต่อประเทศไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ผลกระทบเหล่านี้ทั้งต่อผู้ประกอบการการค้าการท่องเที่ยว หรือเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นเป็นเรื่องจริงที่เราต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ต้องได้รับการจัดการหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ส่วนในมุมของดิฉันนะคะ ขณะที่ความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ แล้วก็หาทางเยียวยากันไป วิกฤตการณ์ครั้งนี้ก็ได้เผยให้เห็นถึงอำนาจอิทธิพล แล้วก็ความแข็งแกร่งของระบบเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สกุลเงินบาทของไทยอย่างชัดเจนมากๆ ซึ่งดิฉันมองว่านี่เป็นความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ และมันก็อาจจะมีนัยยะสำคัญต่อการดำเนินนโยบายของประเทศไทยในระยะยาวต่อไปได้ค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใดก็ตาม
ครับก็จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนจริง ๆ นะครับ การมองเพียงแค่มิติของความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างเดียว หรือมองเพียงแค่มิติของอำนาจเชิงยุทธศาสตร์เพียงด้านเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราได้ภาพที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นักนะครับ
ใช่เลยค่ะ การพิจารณาถึงผลกระทบระยะสั้นที่เกิดขึ้นจริง ควบคู่ไปกับการทำความเข้าใจความหมายในเชิงกลยุทธ์สำหรับระยะยาวเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างรอบด้านมากขึ้น
ครับผมแน่นอนว่าเรื่องราวความขัดแย้งแล้วก็ผลกระทบต่างๆ เหล่านี้ ยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วมันก็ยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงแล้วก็น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่ออีกมากเลยทีเดียว เช่น ถ้าหากเราตระหนักถึงความได้เปรียบทางเศรษฐกิจที่มันปรากฏขึ้นมาชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ย เราควรจะนำมันไปใช้อย่างไรให้สร้างสรรค์ในอนาคต หรือว่าแนวทางการฟื้นฟูความสัมพันธ์แล้วก็การค้าชายแดนหลังจากที่สถานการณ์มันคลี่คลายลงแล้ว ควรจะเป็นไปในทิศทางไหน
ค่ะคำถามเหล่านี้น่าสนใจแล้วก็ท้าทายความคิดอย่างยิ่งเลยค่ะ ซึ่งก็คงต้องจะอาศัยการวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปนะคะ
ครับสำหรับวันนี้การพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ